องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ได้รับการสนับสนุนกายอุปกรณ์ตามโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายสวัสดิ์ ขติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมทีมงานเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ร่วมกับ สจ.ปูนณัฐกฤตาพ่วงตรง เป็นตัวแทนจากท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่มอบกายอุปกรณ์ ทางการแพทย์ ตามโครงการ ศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ให้แก่ผู้พิการในตำบลร้องวัวแดง ที่มีความจำเป็นในการใช้กายอุปกรณ์ จำนวน ยี่สิบสี่ รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง รถนั่งคนพิการชนิดพับได้ วีลแชร์ จำนวน สี่ คัน สอง เก้าอี้นั่งถ่ายจำนวน สาม ชุด สาม เครื่องพยุงเดินสี่ขาจำนวน สอง ชิ้น สี่ เตียงฟาวเลอร์สามไกจำนวน หนึ่ง หลัง ห้า ที่นอนลม จำนวน สี่ ชิ้น หก เบาะรองนั่งสำหรับคนพิการจำนวน สอง ชิ้น เจ็ด ไม้เท้าอลูมิเนียมแบบสามขาจำนวน หก ชิ้น แปด รถสามล้อโยกมาตรฐานจำนวน สอง คัน เพื่อมอบให้กับคนพิการ ผู้สูงอายุติดเตียงและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ที่มีความจำเป็นในการใช้กายอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการเพื่อฟื้นฟู สมรรถภาพอย่างต่อเนื่องที่บ้าน เพิ่มการเข้าถึงบริการยืมกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกพื้นที่ในตำบลร้องวัวแดง สำหรับผู้พิการที่มีความประสงค์ต้องการขอรับบริการยืมอุปกรณ์ โครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ท่านสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง
อุปกรณ์ที่ได้รับมานะครับได้รับความดูการดูแลจากท่านสจสจปูนนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นตัวแทนของท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อนุสรณ์นะครับน้องปูนเป็นสจบ้านเราเนี่ยนะครับแล้วก็เอาของเอาอย่างมาให้เป็นเป็นอุปกรณ์นะครับมีความจำเป็นมากเลยนะครับ
ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องขอขอบขอบคุณทางท่านนายกแล้วก็ทางอบตแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะเป็นเป็นด่านหน้าเนาะที่จะลงไปสำรวจและส่งข้อมูลที่อบจนะคะถ้ามีอย่างเอิ้นไปที่อบตและอบตก็เอิ้นมาที่อบจมาทำงานเป็นทีมนะคะเนาะ ค่ะ
ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสจปูนนะครับ แล้วก็ท่านนายกแล้วก็ทีมงานผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสภาทุกท่านนะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของ อ่าผู้พิการในหมู่บ้านนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนโดยการนำของท่านสจปูนนะครับ ผมฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ขอขอบคุณนะครับ
อ่าครับขอบคุณสจเลย